สวัสดีครับมาพบกับข่าวเล่าประเด็นเดี๋ยวนี้นะครับกับกับผมนายพัสกรวันนี้ก็จะมานำเสนอข่าวเรื่อง ประทานโทษนะฮะ ฮัลโหล อืม ตอนนี้เลย ได้ได้ได้ ขอประทานโทษนะครับพอดีเมื่อกี้เกิดเหตุไม่คาดคิดมีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งรายเป็นชายนิรนามนะครับตัดภาพไปที่เหตุการณ์จริงเลย
สวัสดีครับกับผมนายณภัทรผู้รายงานข่าวจากรายการข่าวเด่นประเด็นเดี๋ยวนี้ พบชายนิรนามเสียชีวิตนะครับผมเราไปชมกันครับผม น่าสลดใจมากเลยนะครับ เราไปสัมภาษณ์ผู้เห็นเหตุการณ์กันนะครับผม สวัสดีครับผมไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อต้นตองตึงฉันเป็นต้นไม้ยืนต้นประจำป่ามักจะขึ้นในที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ไมโครเมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ หลายคนนิยมเอาฉันมาทำหลังคาบ้าน บางทีก็ใช้ฉันห่อข้าวด้วยค่ะ ฉันขอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ฟังนะคะ ตอนที่ฉันเห็นเขาถือโทรศัพท์อยู่ค่ะ แล้วเขาก็ดูเศร้ามากด้วย หลังจากนั้นเขาก็เดินมาหาฉัน แล้วเขาก็ตายเลยค่ะ
กับผมนายณภัทรขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ